อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับ เรายังอยู่ใน เรื่องของมีมสุกูลนะครับในเรื่องของมีมสุกูล ครับมีมสุกูลจะต้องอ่านอย่างไรครับ อ่าน อะไรครับ ปิดปาก แล้ว เปิด นะครับ แล้วก็เปิดปากนะครับเขาเรียกว่าปิดแล้วเปิดนะครับ พยัญชนะ มีมสุกูลนะครับปิดแล้วเปิด ปิดแล้วเปิดปากของเรานะครับเวลาอ่านนะครับ และอ่านอะไรครับ อ่านชัดเจน อ่านเสียง นะครับอ่านเสียงชัดเจนนะครับ ปิดปากปิดแล้วเปิดแล้วก็อ่านเสียงชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูบรรทัดแรกนะครับมาดูบรรทัดแรก อ่านว่า อัมวาลูกุม นะครับ ยาวสั้นก็อ่านให้ถูกนะครับ อัมวาลูกุม ยัมลีกูลาฮุม อีดาตอมัสนา อัลบรรทัดที่สองนะครับอัลวาลีกุม วามา อัมวาวามา อัมรูนาวะละฮุลฮัมดุ บรรทัดที่สามคอลัก คอลกุกุม กุลิลฮัมดุ กอมตอรีรอน อย่าลืมว่าเปิดแล้วปิดนะครับ ปิดแล้วเปิดขอไปปิดแล้วเปิดปากของเรา นะครับ ฟะอารอฟะฮุม อานิลคัลกี ซัมอิฮิม ไปครับซัมอุกุม ตัสอัลนี มัมนูอาติน ต่อไปครับฟูตูนีฮิม ยัสจูดานี จา อัมรุนา นิซา อากุม บิลกิสตี อัลนิซาติกุม มาดูข้างหลังมาดูข้างล่างนะครับ500นะครับ512อันนี้721 41อันนี้10นะครับ27แล้วก็89นะครับ ต่อไปครับเราไปดู หน้าที่17นะครับหน้าต่อไปนะครับ หน้าต่อไปนี้เขาเรียกว่าจะเพิ่มประโยคให้ยาวมากขึ้นนะครับจะเพิ่มประโยคให้ยาวมากขึ้นอย่าลืมว่า มีมสุกูลเราจะต้องอ่านอย่างไรครับอ่านชัดเจนนะครับแล้วก็ปิดแล้วเปิดนะครับ แล้วก็ซีนสุกูลลามสุกูลก็ต้องอ่านชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ มาดูบรรทัดแรกนะครับ อ่านช้าๆนะครับอ่านช้าๆไม่เป็นไรนะครับแล้วก็อย่าลืมยาวสั้นนะครับ ฮีนามุฮีนาตุมซูนา ครับ เป็นประโยคครับขวาซ้ายนะครับจะ <coughs> ขอไปครับ จา อะกุมยูซุฟุ คชยะตะอิมลากิน ฟะอิซาจา อัมรุนา บรรทัดที่3 ذلكم فذوقوه กุลลา ตุส กุลลาตุสอาลูนา บรรทัดที่4กอลูอาวะลัมตะกุ ยาวสั้นอย่าลืมนะครับ ฟีบุตูนีฮิมนารอน ชัดเจนอย่าลืมนะครับ ฟะอัสริอิบาดี อีกครั้งหนึ่งนะครับฟะอัสริบิอิบาดี วะฮุมฟิลกุรุฟาตี ฟะลามุมซิกะลาฮา วะละกุมฟิลกิศอซี ถ้าสุดท้าย ฟะซาดะฮุมอีมานัน คำสุดท้าย ฟะลาตัสตะตีอูนะ มาดู พยัญชนะนะครับ กอฟ นะครับ ตอ บา จีม ดัล มีม นูน ซีน ซอด ครับ นี้ นะครับจบในหน้าที่17ในเรื่องของอะไรครับในเรื่องของมีมสุกูล และพยัญชนะที่มีเครื่องหมายสุกูลนะครับจะต้องอ่านอย่างไรครับ อ่านชัด อ่านชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลามสุกูลซีนสุกูลมีมสุกูล ดังนั้นตำแหน่งแหล่งออกเสียงก็ตามพยัญชนะนะครับตำแหน่งแหล่งออกเสียงก็ตามพยัญชนะไปนะครับ นะครับ วันนี้เราเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวัสสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์